สวัสดีค่ะ น้ำฟ้าธัญญภัสร์ค่ะ ก็ตอนนี้อายุ10 18 ปีนี้ 19 ค่ะ ก็เล่นละครเรื่องกรงกรรมค่ะ
อืม
รับบทเป็นบุญปลูกค่ะ ตอนนี้เพิ่งจบม.6 ค่ะ กำลังจะเข้ามหาลัย นิเทศค่ะ ตรงกับสายเรามากที่สุด แล้วก็น่าจะเหมือนง่ายต่อการเรียนด้วยค่ะ เออน่าจะคุณแม่หนูดูละครหรืออะไรสักอย่างไม่มั่นใจอะค่ะ แล้วก็ได้ยินว่ามีชื่อน้ำฟ้าค่ะ
อืม
ก็เลย
อืม
ด้วยแล้วด้วยส่วนตัวหนูน่าจะเป็นคนที่แบบว่าแม่อยากให้ใจเย็นๆ เพราะเมื่อก่อนแบบว่าดื้อเมื่อก่อนอารมณ์ร้อนด้วยมั้งคะก็เลยให้ชื่อเป็นน้ำฟ้าค่ะ เพื่อนเรียกเมื่อก่อนนะคะเหมือนหนูจะชอบกินเม็ดฟู่อะค่ะ ที่มันเสริมสร้างวิตามินให้ตัวเองค่ะหนูก็จะโดนเรียกว่าน้ำฟ้าเม็ดฟู่ค่ะ
น้ำฟ้าเม็ดฟู่ค่ะ
ร่าเริงสดใสค่ะ เป็นคนไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่อะค่ะ
อืม
เป็นคนโกโก้ ชอบกินทุกอย่าง
อืม
ยกเว้นอะไรที่มีประโยชน์ งานอดิเรกก็ ชอบดู YouTube ค่ะ แล้วก็หนูชอบเต้นด้วยค่ะเต้นแล้วก็ร้องเพลง
อืม อาเต้นให้ดูสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
เฮ้ย ได้ค่ะ
Bitch 나는 solo.
ฝาก IG หนูด้วยนะคะ น้ำฟ้า _ธัญพัฒน์ค่ะ namfah_thunyaphat ค่ะฝากติดตามด้วยค่ะ
เออ
แล้วก็ฝากละครเรื่องกรงกรรมด้วยนะคะ วันจันทร์วันอังคารค่ะ เวลา สองทุ่ม 20 ค่ะ ทางช่อง
อืม
3 ค่ะ